เจคอบ ครับ เจคอบ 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 อะไรอะฮะเจคอบ ครับครับ เจคอบ ครับ ครับ ได้ยินไหมเนี่ยครับ ทำมือนั้นเนี่ยเราเนี่ย หันมาหน้ามาเนี่ยสิ เจคอบ เจคอบ ยังอีก ครับอุ้ย เจคอบ อะไรอะเห็นเงาตัวเองหรือไงฮะ แปลกใจเหรอ ฮะเห็นเงาตัวเองเหรอ ฮะครับ ครับครับ เอ๊ะใครวะทำไมมันหน้าตาเหมือนตัวเองจังเลยวะ ทำไมมันหน้าตาเหมือนหมาล่ะฮะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนหมาเลยอ่ะฮะ ทำไมเห็นเหรอ เห็นเหรอเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรอ่ะ ฮะทำไมหน้าตาเหมือนหมาเลยอ่ะ ฮะเอ๊ะหน้าตาอะไรเนี่ย หน้าตาอะไรเนี่ย ฮะ หน้าตาอะไรเนี่ยฮะ ใครวะ สงสัยเหรอฮะ สงสัยเหรอ ฮะ สงสัยเหรอฮะ สงสัยแล้วเอ๊ะ ตัวอะไรวะในนั้นน่ะลิ้นห้อยๆหูตั้งๆใครอะฮะ